สวัสดีครับผมเซ้นต์ ศุภพงษ์ครับ
เป็นไงบ้างคะบรรยากาศวันนี้เป็นการ
ก็ ดีใจครับวันนี้ก็แบบมีพี่ๆแฟนคลับมาครับแล้วพี่ๆแฟนคลับเนี่ยก็มีแบบว่าจัดเป็นเซอร์ไพรส์เอาไว้ให้ด้วยอะไรเงี้ยครับผมเป็นซุ้มต่างๆใช่แต่ตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มเก็บแล้ว <laughs> เริ่มเก็บกันแล้วครับใช่ก็ดีใจครับขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนที่แบบเป็นกำลังใจอยู่ด้วยกันมาตลอดแล้วก็คอยแบบว่ามาแบบว่าให้กำลังใจแบบเนี้ยกันเสมอเลยครับก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
เห็นว่าวันที่สิบเจ็ดนี้ไปทำบุญกันต่อด้วย
ใช่ครับวันที่สิบเจ็ดนี้จะไปเที่ยวระยองครับคือเป็นโปรเจกต์ที่ผมเคยทำเอาไว้เมื่อตั้งแต่สองปีแล้วแหละว่าเราทำสไตล์เหมือนกับว่าไปอยากไปสร้างประตูวัดอยากไปทำกำแพงวัดอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เหมือนโครงการนะก็เริ่มเริ่มทำประตูวัดเสร็จแล้วกำแพงวัดเสร็จแล้วครับแต่ว่าก็มันยังล้อมรอบไม่หมดก็เลยอยากจะไปทำโครงการเนี้ยเพิ่มให้สำเร็จอะไรเงี้ยให้มันแบบว่า success ขึ้นประมาณนั้นครับ
แล้วปีนี้เราวางแผนไว้ว่าจะมีโปรเจกต์อะไรเพิ่มอีกไหม
คร่าวๆน่าจะน่าจะเอาอันเนี้ยจัดการตรงเนี้ยครับแล้วก็จะไปลุยงานฝั่ง Idol Fac ก็แบบเออแก๊ปหรือยูริอะไรอย่างเงี้ยครับช่วงนี้ก็ทำบทกันอยู่ใช่ครับเผื่อว่าแอบหลงรักก็เป็นช่วงที่ทั้งโปรโมทแล้วก็ฉายไปด้วยอะไรเงี้ยครับเราก็กำลังแบบวางโปรเจกต์ว่าเออเราจะเราจะทำรายการหรือทำซีรีส์หรือทำอะไรกันต่อประมาณนั้นครับ แต่รวมถึงงานของตัวเองด้วยที่ว่าเออก็เข้าช่องสามแล้วใช่ไหมครับก็จะมีแบบละครมีอะไรเงี้ยที่เราเราก็จะแบบเออมีงานรับผิดชอบที่กำลังทำกันบ้านละครที่ช่องสามที่เราจะถ่ายทำกันประมาณนั้นครับ
แล้ววันนี้เป็นไงบ้างคะเห็นมีไป
ครับ
King Power มาด้วยมีเรา
ใช่ครับวันนี้ไปไปโชว์ครับเกี่ยวข้าวครับ ใช่เป็นแบบว่างานของทาง King Power ที่บริเวณ King Power รางน้ำครับเราก็มีแบบว่าศึกษาวัฒนธรรมประเพณีนะครับความเป็นไทยในการที่แบบว่าเออเกี่ยวกับทางข้าวทางแบบว่าแบบว่าอนุรักษ์ความเป็นไทยอะไรเงี้ยโชว์ต่างๆใช่ก็สนุกสนานครับรวมถึงมีเล่นเกมต่างๆด้วยกับพี่ๆแฟนคลับครับผมในอีเวนต์นั้นก็ใครสนใจก็สามารถไปช้อปปิ้งที่ King Power ได้เหมือนกันมีโปรโมชั่นยาวไปถึงวันอาทิตย์นี้เลยครับ
เห็นว่าจริงๆเราปีนี้มีโปรเจกต์ก็คือมีแฟนๆต่างชาติด้วยใช่ไหมที่จะทำให้ทางนี้ให้
ใช่ครับจริงๆโปรเจกต์มีมีแบบตามรถไฟฟ้าต่างๆอะไรเงี้ยตามบอร์ดต่างๆใช่ครับผมก็มีที่ต่างประเทศด้วยที่ไม่ใช่มีแค่ประเทศไทยอย่างเดียวครับซึ่งก็วันนี้ก็มี inter fan เหมือนกันที่มาซึ่งของบางชิ้นครับณตรงเนี้ยก็เป็น inter fan ส่งมาให้นะครับผมมีทั้งไทยเอง inter fan เองครับหลากหลายที่มาก นะครับ
เห็นวันที่สิบเจ็ดเนี่ยที่จะไปทำบุญกันก็คือยังร่วมสมทบทุนได้อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับยังสามารถลงทะเบียนได้อยู่เหมือนกันก็ตอนนี้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบคนแล้วครับโดยเฉลี่ยประมาณที่เราเราดูกันแต่เดี๋ยวเราต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะจะแบบว่าเออแบบว่าตอนปิดรับเนี่ยจะกี่คนอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่ง
เห็นมีคนอยากร่วมทำบุญอีกเนี่ยติดต่อได้ทางไหนยังไงบ้าง
ได้เลยครับก็ติดต่อมาทางแบบว่าทางบ้านกลางเซนฮูดเองนะครับที่ที่ที่รับอยู่อะไรเงี้ยเองได้เลยหรือว่าจะแบบว่าไปเจอกันที่วัดที่ระยองได้เลยติดตามแบบทางแบบ Facebook Official ได้เลยครับ
ฝากนิดนึงค่ะแบบว่าเผื่อใครอยากไปทำบุญ
ครับ ครับผมก็เชิญชวนทุกคนไปทำบุญนะครับวันที่สิบเจ็ดเมษายนนี้นะครับผมจะไปสร้างกำแพงวัดสร้างประตูวัดกันนะครับผมที่จังหวัดที่ระยองนะครับวัดที่จังหวัดระยองก็ใครสนใจนะครับผมมาร่วมบุญกันได้นะครับ